ให้ฟาร์มไวขึ้นนะครับ
อืม โอเค
ประมาณนี้
มาแล้วก็มาถึงในจุดสำคัญนะครับสำหรับเกมมือถือที่จะพลาดไม่ได้นะก็คือ
เออ อืม
Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจสำหรับสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับผมวันนี้มาอยู่กับพวกเรา สองคนในการรีวิวหรือแนะนำ
ครับผม
Tip and Trick จากเกมดีๆ
อ่า
อย่างเกม
Night Crows นั่นเองครับที่เพิ่งเข้ามา
อ่าก็เรียกได้ว่า เป็นเกมออนไลน์นะ ชื่อดังจากเกาหลีที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เลยนะครับ
อืม ใช่แล้ว
เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนจะเอา tip and trick หลักๆ ประมาณ หก ข้อใหญ่ๆเนี่ยมาแบ่งให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นกันจะได้ไม่ผิดพลาดในการเล่นนะฮะ
ได้ ครับ
แต่ หก ข้อนี้ก็ยังมีแบ่งย่อยลงไปอีกนะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ข้อมูลจัดเต็มเน้นๆมีประโยชน์แน่นอนนะฮะ
อ่า เจาะลึกลงไป ครับผม
แต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าแอดมอส
ครับผม
มาที่หัวข้อแรกนะครับที่ทางเราเตรียมมารู้สึกว่าจะเป็นการเดิน
อ่ะ
quest หลัก
อืม
แต่จะเดิน quest ยังไงเดี๋ยวให้แอดมอสเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ ก็หลังจากที่เราสร้างตัวละครกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อย่างที่เราสร้างกันนี้ว่าตัวละครเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้าง
ครับผม
พอเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาจะบังคับให้เราเดิน
อืม
quest เลย คือเราไม่ต้องไป
อืม
เอ่อ เรียกว่าไปฟาร์มมอนให้เหนื่อย
อืมไม่ต้องตีมอนในช่วงแรกอ่าโอเค
เออเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นนะครับ
โอเค
การที่เราเดิน quest หลักเนี่ยมันทำให้เลเวลเราเนี่ยขึ้นได้ไวมากนะครับ ก็คือโดยที่หน้าหน้า quest นี้เลย อ่าอย่างที่เราเห็นเริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆจะเล่นไปตามเนื้อเรื่องนะ
อืม ก็คือ
แล้วมันก็จะให้ อี พี ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อ๋อตัวระบบนี้ก็คือเรากดเรากดที่
อืม
quest ที่ขึ้นแล้วคือเขาจะทำการ
ใช่
auto ให้
ใช่ คือ quest เนี่ยมันจะอยู่ขวาบนเห็นไหม
อ่าเป็นแบบนี้นะทุกคนโอเค
มันจะ auto ให้เราเลยอ่าใช่ แล้วเราก็พอเสร็จ quest เนี่ยเราก็ปิดรับรับจบ แล้วก็เริ่ม
อืม
quest ใหม่นะครับก็
อ่าโอเค
quest ส่วนใหญ่เป็นการตี monster ด้วย เดินคุยด้วย มันก็จะได้ให้ทั้ง <coughs> item เงิน อี พี นะครับ เราหลังจากนั้นเนี่ยเราเล่นมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะถึงเลเวลสามสิบพอดี
อืม
หรือพอถึงเลเวลสามสิบเนี่ยมันจะเริ่มปลดล็อกฟังก์ชันอื่นๆเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัว quest รอง
อ่า
แล้วก็ quest รายวัน ซึ่งสองตัวนี้ <coughs> เพื่อนๆก็ต้องทำเหมือนกันในรายวันเนาะ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวกับตัวที่เป็น Battle Pass ด้วย เออ
อ่า
มันก็จะปลดล็อกพวกตั๋ว สุ่มสัตว์ สุ่มเครื่องร่อนเออ
โน่นนี่นั่นก็คือ quest รายวันเนี่ยห้ามพลาด
<coughs> ถูกต้อง
มันจะเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันเพื่อให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นถูกไหมอ่า
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเกมนี้เงินมันหาค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นการทำ quest รองเนี่ยเห็นไหมมันจะได้เป็นพวกนี้เอาไปขายได้นะครับ
อื มก็ได้โกได้ทองมา
ใช่ แล้วก็ quest รายวันเนี่ยก็ได้ อี พี ได้เงินด้วย แต่ว่าให้เดิน
อ่า
quest หลักเป็นหลักก่อนนะครับ เพราะว่า quest รองกับ quest รายวันเนี่ยคือเราค่อยย้อนกลับมาทำทีหลังได้ เพราะว่า อี พี มันให้น้อยกว่ากันเยอะมากๆเลยนะเออ
อื มเข้าใจละ
อย่างได้ทองเนี้ยก็คือตัวนี้ที่ผมเก็บไว้ยังไม่ได้ขาย มันเอาไปขายได้ชิ้นละ เจ็ดหมื่นเออใช่
โอ้เจ็ดหมื่นโกเลย
เพราะว่า
ก็เอาเรื่องอยู่
เพราะเกมนี้มันต้องใช้เงินในการซื้อ skill เออ แล้วก็ไปทำ craft ของอย่างอื่นด้วย นั่นแหละนั่นแหละนะครับ ก็เลยเป็นตัวหลักๆเลยที่จะทำให้เราเนี่ยเลเวลไวขึ้น
อ่า
นะครับ ในการเดิน quest หลักเนี่ยแหละอืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับ quest ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะ
ถูกต้องอ่า ใช่ครับ
ส่วนที่สองรู้สึกว่าจะมาในส่วนของ skin อาวุธสัตว์ขี่ใช่ไหมตรงนี้เป็นยังไงบ้างแอดมอส
อ่าถูกต้อง คือเกมนี้มันจะมีเขาเรียกว่า อาวุธอุปกรณ์ให้เราสวมใส่เนี่ยค่อนข้างเยอะในหน้านี้เห็นไหมเออ
โหแปดแปดแปดสล็อตเลย
แปดสล็อตแล้วยังไม่พอมันมี accessory อีกอ่าตัวนี้แล้วก็เป็นอีกอันนึงก็เป็นใส่
อ๋อมีอ c เซสซอรี่หกช่อง
artifact นะครั้บ
โอ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นช่องใส่ crow เดี๋ยวผมบอกวิธีการ
โอเค
นะครับว่า
ได้ครับ
วิธีได้ crow เนี่ยได้ยังไง แล้วก็เกมนี้บอกเลยว่า มันจะอ่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะบอกเห็นไหมตรงเนี้ย ตีได้ถึงบวกเจ็ด
อ๋อมีจำกัดอีก
มันไม่จำกัด แต่คือเราจะตีบวกแปดก็ได้
อ้าว
แต่ตีแล้วแตกแล้วแตกเลย
อ่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> เออ ซึ่งถามว่าลองไหม ลอง
ลอง
<laughs> สังเกตว่า เออ ที่มันเป็นขาวๆ
<laughs> อ๋อที่หายไปเนี่ย
ไม่มีบวก อันนี้แหละครับ ลอง
ลองแล้วใช่ไหม
<laughs> เออมันมันแตกไปเลยนะครับ
โอเค
เพราะนั้นเนี่ย <coughs> คือที่ผมจะบอกก็คือว่า ช่วงแรก ๆ ที่เพื่อนๆได้พวกอุปกรณ์มาเนี่ย แล้วได้ตัวสมุดอัพ ให้อัพไปเลยนะ
อืม
ไม่ต้องรอ เพราะว่าถ้าเราไปรอเนี่ย เวลาที่เราฟาร์มมอนเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราเก็บมอนได้ช้า
อ่าสุดท้ายก็คือเลเวลช้านั่นแหละ
เออ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธ ตีบวกให้สุดไปเลยนะครับ ใครที่ pre-register ไว้เนี่ยก็ได้พวกเนี้ยมาด้วย ไม่ต้องเสียเงินซื้อ
อ่ะก็ของพร้อมรวยอยู่แล้วของพร้อมรวยอยู่แล้ว
นะก็ตีบวกไปเลยอ่ะทีนี้ กลับมาที่ skin ดีกว่า เออ skin เนี่ย
ไหนเล่าให้หน่อยสิ
skin เนี่ยมันเป็นการเหมือนการสวมใส่
ครับผม
นะครับเพื่อนๆจะได้จากการกาชาแล้วก็การ craft นะที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมว่าตอนเนี้ย อันนี้ใส่ของเขียวอยู่เนาะมันก็จะมีขาว
อืม
มันจะแบ่งเป็นสีเกมเนี้ย
อ่า
สูงสุดคือแดงเห็นไหมโอ้โห
เป็นแรงค์โอ้โห
คือคือความแตกต่างอะ
นี่อันนี้คือชื่ออาวุธเหรอ
แค่เออ
ความยุติธรรมบนโลกที่ล่มสลาย
เออ อันนี้เราแบบเปิดเป็น
เชดเป็ด
เวอร์ชันภาษาไทย <laughs> ให้เพื่อนๆได้ดูนะ
<laughs> โอเค
อืม แล้วก็แบ่งมาเป็นสีเหลืองหรือสีทองนั่นเองนะครับ
อืมโอเค
อ่าประมาณนี้
งั้นจุดออกตัวจุดสตาร์ทที่แอดมอแนะนำเป็นตรงไหนครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าใครที่เป็นสาย reroll อ่ะ ผมแนะนำว่ารีจนให้ได้สีม่วง
อืม
แล้วมันจะทำให้การเล่นเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอ่าความแรงของอาวุธแต่ละสีเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันเลยนะ อย่างเวลาที่เราได้ของเขียวกับของม่วงอ่ะคือความแรงมันต่างกันเลยการเก็บมอนเออมันคนละ
คือคนละ tier เลย
tier กันเลยนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าเออเปิดมีงบเยอะก็เปิดไปเลยจนสีทอง แต่สีแดงมันเปิดไม่ได้มันต้องเป็น craft เท่านั้น
อ๋อ
เออมันจะมันจะแบ่งกันไปไปอย่างนี้
สีทองนี่สวยนะเหมาะเหมาะมีมาติดไอดี
จริงควรควรมากๆนะครับแต่ถ้าใครที่มีม่วงเนี่ยก็ได้เลย
<laughs> อ่ะต่อต่อ
แต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยเล่นดาบแบบผมแล้วเนี่ยเกิดว่าไปเปิดได้อาชีพอื่น เช่นเป็นหอกอะไรเงี้ย แนะนำให้เปลี่ยนอาชีพการเล่นไปเลยนะ
มันสามารถเปลี่ยนได้เลยเหรอ
เปลี่ยนได้เลยคือเกมนี้มันง่ายตรงที่ว่าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องแบบ เออเราอยากเล่นอาชีพไหนก็เปลี่ยนได้เลยเออประมาณนั้นแต่ว่า
อืมโอเคโอเค
มันต้องเสียเงินไปเรียน skill ใหม่เท่านั้นเอง
อ่า
อ่า
แต่คือในความหมายที่มอสจะสื่อก็คือมันคุ้มกว่าที่จะฝืนเล่น
นะครับ อืม มันคุ้มกว่าที่จะฝืนเล่นใช่
ในเมื่อในเมื่อเราได้อาวุธแรที่ตรงสายมาแล้วควรจะไปสายนั้นเลย
ถูกถูก ใช่คือถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นสายเติม
อืม อ่า
ถ้าได้ ม่วงแบบไหนเนี่ย ให้ไปเล่นอันนั้นก่อน ผมว่ามันเล่นฟาร์มเลเวลง่ายง่ายกว่าอ่า
โอเค ไปได้ไวมันจะไปได้ไวนั่นแหละ
ทีเนี้ยนอกจากนั้นเนี่ย ใครที่เปิดมาอาวุธ เปิดกาชามาแล้วไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันจะไปเพิ่มเอฟเฟกต์ในหน้านี้
อืม
อ่านะครับ เพื่อนๆลองดูว่าเห็นไหมว่ามันมีระดับแบ่งบอกเลยว่า ระดับทั่วไปอ่าสีเขียวสีฟ้าเห็นไหม
เข้าใจละ
มันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของเนี่ยเอฟเฟกในหน้านี้อ่า
เอฟเฟก ก็คือตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์มันจะคล้ายๆกับพวกเกมมือ่ถือที่เน้นให้เราสะสม
ใช ใช่
พวก item หรือการ์ดหรืออะไรต่างๆให้ครบเพื่อเพิ่ม
ใช่ ใช่ครับ
status พื้นฐานให้กับตัวละครของเราอ่า
อ่าถูกต้องใช่ตัวนี้มันก็จะไปเพิ่ม ซี พี ให้เรา
โอเคโอเค
นะครับอีกอันหนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถเอามารวมได้
อื
เออแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสีที่เราเอามารวมนะ
ม ก็คือใช้ตาม rank
ใช่ใช้ตาม rank นะครับ
โอเค
ประมาณนี้อ่าในเรื่องของ skin อาวุธละกัน อันนี้เป็นอันหนึงเลยที่สำคัญนะครับ ต่อมาเรามาดูเครื่องร่อนกันบ้างเครื่องร่อนเนี่ยถ้าใคร
อืม เครื่องร่อน
register ไว้ก็จะได้ฟรีมาอยู่แล้วแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นสีเขียว
อืม
แต่ถ้าใครมีงบหน่อยก็เปิดให้เป็นสีม่วงไปเลยนะครับเห็นไหมว่า
อันแน่เท่ซะด้วย
เอ่อตัว อี พี เนี่ยแม่งโคตรต่างกันเลยนะ
โอ้
เห็นไหมอันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูสีม่วงเนี่ยสี่สิบเจ็ด
นี่ ชี้สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออป้องกัน
ต่างกันสองเท่าอ่ะ
อ่า แล้วก็เอ่อช่วงแรกๆแนะนำให้เพื่อนเน้นไปที่ค่าอ่าพวก พี วี อี
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าเราเน้นไปที่ช่วงแรกเนี่ยการฟาร์มก่อน
การฟาร์มการฟาร์ม
อย่าเพิ่งไปเน้นว่าเอ้ยต้องไปเน้น พี วี พี เลยอะไรเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งไปเน้นค่อยไปเน้นช่วงหลังเนาะเลเวลสี่สิบห้าขึ้นไปค่อยค่อยไปดูนะครับ
เข้าใจเข้าใจ โอเค อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสัตว์คีหรือพาหนะของเรานะครับ ซึ่งพาหนะของเราเนี่ยก็นี่ตัวนี้ก็ register มาเหมือนกัน
เฮ้ย นี่ขนาดตัว register ยังเท่ขนาดนี้เลยนะ
เออ มันก็แบบว่าเห็นไหมเพิ่มความเร็วในการโจมตีเออใช่ประมาณนั้นเนี่ยเน้นเน้นค่าเน้นค่าพีวีอีไว้ใช่ใช่แล้วนะครับ
โจมตี Hard Skill มีป้องกันนะ มี damage เพิ่มเติมของ พีวีอี ด้วยอ่า
แล้วก็นี่ถ้าใครแบบเปิดได้สัตว์แบบพวกแบบ rare ๆหน่อยเนี่ย
เช
มันก็จะแบบเห็นไหมค่าพลังพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
อืม
อันนี้ค่อนข้างคุ้ม
โอเคก็เข้าใจได้อย่างนี้ก็คือสรุปตัวกาชาที่มีในภาคในเกมนี้ก็จะมี
อืม เออ
skin อาวุธ
สามอย่างใช่
สัตว์ขี่เครื่องร่อนพวกนี้ที่เข้ามาอยู่ในหมวดนี้
ใช่ใช่เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่ม ซี พี แล้วกันนะครับแล้วก็
อ่าอ่าอ่าโอเค
สัตว์ขี่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเปลี่ยน skin ได้ คือเราได้ตัวนี้มาเฮ้ยแต่เราไม่ชอบรูปลักษณ์มัน
อืม
เรามาเปลี่ยนรูปลักษณ์ทำอย่างอื่นได้เออ
ตัวที่เรามีได้อ่าโอเคเข้าใจ
ประมาณนั้น อันนี้ก็จะอยู่ในหมวดของเอ่ออาวุธแล้วกันนะครับ
ครับผมอ่ะ
ประมาณนี้ นอกจากนั้นเดี๋ยวเสริมอุปกรณ์อุปกรณ์ด้วย
งั้นต่อไป อ๋อมีอุปกรณ์อีกเหรอ
เอออุปกรณ์เนี่ยมันจะไม่ได้กาชา แต่ว่ามันจะเอามารวบรวมนะครับ เพิ่ม status ได้นี่ไงเอามาลงทะเบียนไว้เห็นไหมอืม
อ่าโอเคโอเค เข้าใจ มันจะเป็นเหมือนการสะสมเพื่อเพิ่มกับ
ใช่
status พื้นฐานให้กับตัวละครนะฮะ
ใช่ครับ
หลังๆอ่ะหลายๆเกมก็มีใช้ระบบนี้เข้ามาเพื่อเหมือนเป็นการที่ต้องการให้ตัวละครให้เพื่อนๆอ่ะ
เออ ถูก อืม
พยายามหา item ให้มันครบทุกอย่างอ่า
ใช่ใช่ใช่เป็นการหาพวกอุปกรณ์นู่นนี่แหละก็
ครับผม
เอามาลงทะเบียนไว้ อย่าเพิ่งเอาไปย่อย
อืม
เพราะว่ามันมีระบบย่อยด้วยไง
อ่า
เกิดถ้าเรายังไม่ลงทะเบียนแล้วเราไปย่อยตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับมันก็แบบไม่ได้เพิ่มค่า
จ่อยเลย
stat พลังให้เราเนาะ
โอเค
อะไรประมาณนี้นะครับ
งั้นต่อไปเรามาดูในหมวดของ dungeon รู้สึกเกมนี้มี dungeon ด้วย
อ่ะ ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะไม่เบื่อแล้วกันวันหนึ่งมันมีอะไรหลายอย่างให้ทำเนาะเกมนี้ค่อนข้างใช้เวลาในการเล่นนะ
อืม อืม
dungeon เนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับ มันจะปลดล็อกตามเลเวลด้านขวามือเห็นไหมเลเวลสามสิบเลเวลสี่สิบ ห้าสิบหกสิบ
อ่าแต่รู้สึกมีจำกัดลงใช่ไหม
อืม จำกัดลงวันละครั้งนะครับก็ลงครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าสมมติในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยเกิดหลุดหรือเกิดออกไม่สะดวกเล่นเนี่ยมันก็จะเก็บเวลาไปให้
อ่าเวลาที่เหลือคือเขาเก็บไว้ให้ไม่ได้ตัดศูนย์อ่าโอเค
เออใช่เห็นไหมอย่างอันเนี้ยยี่สิบเจ็ดนาที ซึ่งการลง dungeon เนี่ยมันก็จะมอบในเรื่องของตัวนี้ให้ครับอ่าสำคัญเลยโมริออน
อ่า
ก็คือตัวนี้มันจะเป็นพวกเอาไว้ craft ของ
อืม
ใช้เยอะนะ แล้วก็ราคาในตลาดเนี่ยก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
ก็คือห้ามพลาดนะทุกคนควรต้องลงให้ครบทุกวันนะ
ใช่อันเนี้ยแต่ว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะได้ยากมาก
ได้ยากอ๋อคือ
เอออันนี้ลง
ไม่ใช่ว่าลงปุ๊บการันตีได้มี
เออ ไม่ได้การันตีได้
rate drop อีก
คือมันลงไปปุ๊บ
อือหือ
คนลงมันก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมมันก็ rate drop มันก็น้อยอะไรเงี้ยครับอ่าก็เก็บไว้นะใครที่คำนวณเล่นดีๆนะว่าจะเก็บไว้ใช้เองหรือจะเก็บไว้ขายนะครับ
อ๋อต้องไปวัดดวงกันหน่อย
เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงอยู่นะตอนนี้ก็ลูกเม็ดหนึ่งก็ประมาณเกือบร้อยแปดสิบเพชรเลย
อืม โอ้ก็เรียกว่าช่วงแรกแหละคนคนคนที่เก่งเขาก็อยากรีบไปก่อนอ่า
เออเกือบสองร้อยใช่ ใช่อ่ะอันนี้ร้านที่สองเนี่ยก็จะได้เป็นพวกอันนี้ อ่า พวกอ่าอาวุธอ่าอุปกรณ์ไว้ craft แล้วกัน
อ่า
เออประมาณนี้
ก็เป็นกล่องกล่อง
ใช่ครับ แล้วก็จะปลดเรื่อยๆนะ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น อี พี
อืม
พอเล่น quest หลักถึงบทที่ สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะปลดล็อกตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยได้ อี พี เยอะขึ้น
อ่ะ
เนาะแล้วเราค่อยไป boost อี พี ในใน dungeon แทนนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวล
โอเค แบบนี้
อ่ะประมาณนี้
เข้าใจได้
ครับผม
ต่อไปนะครับก็จะเป็น buff พิเศษ รู้สึกว่าเกมนี้ถ้าเพื่อนๆอยู่กิลจะได้รับ
อืม ใช่
buff และ item พิเศษถูกไหม
ถูกต้องใช่ คือแนะนำเลยว่าต้องมีกิลอยู่ในช่วงแรก และยิ่งของบ้านเราเนี่ยโหมีการรับสมัครกิลกันตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มเลยเออระบบกิลเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับ
อืมใช่ ครับ
ก็มันจะมีในเรื่องของอ่าการบริจาคอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวนี้หีบอ่าหีบตัวนี้มันจะได้ในเรื่องของ
อืม
item เอาไว้ craft ด้วยนะครับ
อ่า
มันจะสุ่มนะเออแล้วก็มันจะมี dungeon guild ด้วยนะเดี๋ยวพอกิลมา
โอ้
level up เพิ่มขึ้นเนี่ยเรามาลงดันกิลเนี่ยมันก็จะได้ของอย่างอื่นอีกค่อนข้างเยอะเลยแต่คือหลักๆเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับตรงนี้เห็นไหมอ่ามันจะเป็น
อืมอืม
buff พิเศษนะครับสำหรับที่อยู่ในกิลอ่ะอ่าประมาณนี้
อืม
จะจะเพิ่มเรื่องของพลังโจมตีนะครับ
อ่า
ประมาณนั้น
ก็คือต้องเข้านะพลาดถ้าพลาดนี่คือตามหลังคนอื่นช้าทันที
อืม ใช่ใช่เห็นไหมเนี่ยจะได้ อี พี ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเอช
อืม
พี นะครับ
สำคัญเลยคือมี buff แล้วก็มีของมีดันกิวอีก
อืม อยู่กิลไปก่อนใช่หากิลอยู่ไปก่อนนะครับเพื่อ
ยังไงก็ต้องเข้าไปก่อนนะอ่าชวนเพื่อนๆกันเข้าไปก่อน
ให้ฟาร์มไวขึ้นนะครับ
อืม โอเค
ประมาณนี้
มาแล้วก็มาถึงในจุดสำคัญนะครับสำหรับเกมมือถือที่จะพลาดไม่ได้นะก็คือระบบกาชามอส
เออ อืม ใช่ คือระบบกาชาเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห แพ็คมีให้เติมเพียบเลยนะครับ
ล้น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 
เออ นะ
จะเติมไหมครับ
ก็เดี๋ยวดูกันว่ากันไปครับว่ากันไป
อ่าอ่า เดี๋ยวดูนะครับต้องดูว่าเพื่อนๆชอบไหมเราจะไปกันต่อถ้าแบบอยากได้ก็จัดให้นี่
เออ ใช่ เออ คือ ใช่คือระบบกาชาเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันมาคู่กับเกมมือถือสมัยนี้อยู่แล้วเนอะแต่ว่าสำหรับสายฟรีนะผมแนะนำเลยว่าห้ามพลาดเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าเราเข้ามาเล่นทุกวันเนี่ยเราอย่าลืมเข้ามาในหน้านี้แล้วเข้ามาที่หน้าแลกเปลี่ยน
อืม แลกเปลี่ยน
เออเพื่อนๆจะได้รับการเขาเรียกว่าซื้อพวกเอ่ออุปกรณ์เนี่ยพวกเนี้ยมันจะเป็นตั๋วเอาไว้ตีบวก
อ่าแต่แต่ใช้โกใช้แค่เงินในเกม
เออ ใช้แค่เงินในเกมซื้อนะครับ มันจะค่อนข้างคุ้มเนี่ยอย่างซื้อได้สิบครั้งต่อวันเห็นไหม
อืม อืม ก็ควรจะสะสมไว้
ถ้าเราตีบวกเออตีบวกครบแล้วก็ไม่เป็นไรเนี่ยอย่างในตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของเวลา ฟาร์มได้มากขึ้นในการฟาร์ม
อ่าโอ้ยอย่างนี้ของของแรงเลยนะพวกนี้นี่ไม่
อี เอ็กซ์ พี เห็นปะอย่างที่บอกเออ ใช่พวกนี้เก็บให้หมดเลยพวกนี้น้ำยาก็อันนี้เป็นน้ำยารีนะเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีหนึ่งละกันเพราะว่ามันเป็นคนละส่วน
อืม เรียกได้ว่าของพวกนี้เพื่อนๆควรจะมีให้ครบนะซื้อให้ครบในทุกวันนะเพราะว่ามันจะช่วยเร่งตัวละครของเราให้ไปได้ไวยิ่งขึ้น
อืม ใช่ ใช่ เออ ถูกถูกต้องครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกตั๋วอัญเชิญนะครับตั๋วกาชานี่แหละ
อืม ทำไมหน้านี้เหมาหมดแล้วครับ
นี่ เหมาหมดเรียบร้อยนะครับ
<laughs>
<laughs> เออเพื่อนๆก็ไปซื้อกันนะครับเพราะว่ามันราคาถูกอ่ะหมื่นกว่า แปดพันเนี่ยเห็นปะเออถ้าใครที่แบบว่าไปเรื่อยๆไม่รีบก็เนี่ยเข้ามาเก็บให้หมดนะเออประมาณนี้แล้วก็ส่วนแพ็คเนี่ยที่แนะนำเลยนะตอนนี้นะคือ
เฮ้ยน้อยไม่แพง หวดหวด
แพ็คนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เอาละครับมีมาถึงจุดที่มีแนะนำแพ็คด้วย
เออ คือแพ็คนี้อ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อเมื่อต้นเมื่อกี้เนาะที่ว่าเป็นเรื่องของการอุปกรณ์การสวมใส่นะครับเพื่อนๆจะสามารถ
อืม
craft ตัวโครได้
อื
ซึ่งมันจะเพิ่ม stat นะครับโดยการ
ม
craft เนี่ยเพื่อนๆซื้อตัวนี้ ยี่สิบเก้าเหรียญ
อืม
นะครับมันก็ตกอยู่ประมาณพันหนึ่ง
ประมาณประมาณ
อืมประมาณพันหนึ่งเนาะมันจะได้กล่องตัวนี้มาสองอันเห็นไหมสิบเอ็ดชิ้นแต่เราได้มาเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องเปิด เอามา craft นะครับ อ่ามา craft อุปกรณ์เพื่อให้มาใส่ในช่องนี้โทษทีนะ มาใส่ในช่องนี้ช่องโครเออสองอันคือช่องเนี้ย
งานสุดท้ายเลย
อุปกรณ์ที่เราได้มาเนี่ยเริ่มแรกเลยนะมันจะตีบวกได้แค่หนึ่ง
อืม
หลังจากหนึ่งมันจะแตกเลยแต่ไออันที่
โอ้โห
craft เมื่อกี้คือมันจะการันตีบวกสี่ให้
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ค่า
โหยแต่
stat ที่ค่อนข้างดีนะ หน้า craft ก็ให้เข้ามาที่หน้านี้นะครับกดสร้างเลยนะครับแล้วก็อ่ามันจะเป็นสร้างเนี่ยตัวนี้เออ
อ่าโอเคเข้าใจละ
เห็นไหมปึ๊บเข้ามาแล้วก็มาดูที่อุปกรณ์เสริม เนี่ยก่อนนะครับ
ก็คือจริงๆมันเข้ามาสร้างตรงนี้แทบทุกอย่างเลยถูกไหม
เออ ใช่มันมันจะมันจะแบ่งกันประมาณนี้
อืม ก็จะเป็น artifact เลยใช่ไหม
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอแล้วนะ
มันจะอยู่ในหมวดของมันเลยถูกไหม
ใช
รู้สึก่ว่าไอ้หน้าสุดท้ายที่มอสบอกมันจะเป็นเครื่องรางปะ
อ่ามันจะเป็นคล้ายๆเครื่องรางนะครับ
อืม
จำไม่ได้ว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับ
โหแต่ก็เอาจริงๆหมวดหมู่เขาเยอะนะ
เออมันเยอะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกัน
อ่ะเอาเป็นว่าคือมันสร้างแล้วก็คือเอาเครื่องรางมาใส่แหละถูกไหม
เออ ใช่ใช่คือมันมันจะเอาแบบเป็นตัวนั้นอะมาใส่เลยไม่ต้องเปิดกล่องแล้วมันจะได้เป็นตัวเครื่องรางตัวนั้นออกมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือถ้าใครแบบว่าคือมันออกมาได้สิบเอ็ดอันแต่ว่าเราตี
อืม อืม
ตียากบอกเลยว่ายากนะมันจะเอามาเพิ่มช่องตัวนี้ดีกว่าเพิ่ม stat ได้เลยบวกสี่ไปเลยการันตีนะครับประมาณนี้
อืม เรียกได้ว่าเกมที่ตีบวกยากอย่างนี้ก็ถูกใจสายสตรีมเมอร์ยุคเราเลยนะ
อืม ใช่ ตีบวกยากเกมนี้นะครับอืม
แล้วโดยรวมแล้วก็คือ
อืม
มันจะมีตัวอะไรอีกไหมที่มอสอยากแนะนำรู้สึกว่าสิ่งที่เรายังขาดไปในใน
อ่ะ
part นี้น่าจะเป็น up การ up status หรือเปล่า
ใช่ ก็คือพอเราเลเวลสามสิบแล้วเนี่ย มันจะปลดล็อกตัวนี้ออกมาก็คือศรัทธานะครับ มันเป็นเหมือนการ up status แต่ละสายของผู้เล่นนะครับ
อื
ก็เนี่ยมีตั้งแต่สายพลังโจมตีเห็นไหมมันจะเพิ่มค่า
ม
โจมตีระยะใกล้เอ่อ
อ๋อก็เป็น strength
damage ระยะใกล้ critical เออ
agility intelligence
ใช่
wit อะไรพวกนี้เลยโอเคโอเค
เออประมาณนั้นนะครับซึ่ง
เข้าใจได้
ตัวเนี้ยมันสามารถ reset ฟรีได้หนึ่งครั้ง มันไม่เชิงฟรีหรอก คือเพื่อนๆสามารถไปซื้อในร้านค้าแลกเปลี่ยนเมื่อกี้
อืม
หน้าเมื่อกี้ไอ้ขวดเหลืองๆอ่ะเออ
อ๋อไอ้ขวดคนละสองแสนเมื่อกี้ปะ
เอามา reset ได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าอัพผิดในช่วงแรกไม่ต้องไปซีเรียส คือรอให้เลเวลสัก สี่สิบห้า ห้าสิบเนี่ยค่อยมารีครั้งหนึ่ง
คือให้เหมือนแบบคือมันผิดทีละนิดทีละหน่อยมันไม่ค่อยส่งผล
อืม เออมันไม่ได้ส่งผลมาก
แต่ตอนที่เราจะเปลี่ยนเกมจริงๆคือตอนที่เราตัวเรามีเลเวลเยอะมี status สูงๆแล้วก็รีเพื่อไปทางสายใดสายหนึ่งนะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ เออไปสายใดสายหนึ่งอย่างนี้เราเล่นแบบเป็นดาบใหญ่ใช่ไหมเราก็เน้นไปที่พลังโจมตีแล้วกันนะครับ
โอเคโอเค อืม อืม
เรายังไม่ต้องไปอัพอันอื่นเนาะก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นระบบอัพ status นะครับ เพราะว่า
ครับผม
status ของตัวละครเนี่ยไม่มีนะสำหรับเกมนี้
อืมเข้าใจละ
เออ เห็นไหมมันมันจะไม่ได้มีให้อัพแยกเป็นแบบ Strength Vit
อืม
Agi อะไรเงี้ย
ก็จะมีกันหน้าเมื่อกี้ที่ให้อัพแล้วแหละ
Dex เออมันจะเป็นหน้าเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแสดงพลังนะครับ
อืมอืม
ก็ประมาณนี้สำหรับที่วันแรกเลยเข้ามาใน Night Crows เนี่ยห้ามพลาดต้องทำให้ครบอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับผม
ผมก็ติดค้าง quest รายวัน quest นู่นนี่นั่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
เดี๋ยวก็ต้องรีบไปหัวต่อ
เออ เดี๋ยวต้องรีบไปหวดต่อเลเวลต่อนะครับ อืมประมาณนี้
อ่ะ วันนี้ก็คงประมาณนี้เรียกได้ว่าโอ้โหมีอะไรให้ทำเยอะมากๆนะสำห่รับเกมเกมนี้ในหนึ่งหนึ่งวัน
อืม ใช ครับผม
นี่แค่วันแรกนะ
เออ วันแรกเอง
เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะมีอีเวนต์มีอะไรในวันต่อๆไปให้เพื่อนๆต้องมาเก็บตกข้อมูลหรือการทำอะไรให้ตัวละครของเรานั้นเก่งยิ่งขึ้นอีกหรือเปล่า
เออ ใช่ใช่ นะครับ เออ ถูกต้องนะครับเกมนี้ต้องใช้เวลาเล่นนิดนึงอืม
อ่ะแต่วันนี้ก็คง แต่วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละถ้าเพื่อนๆคนไหนมีจุดที่พวกเราพลาดไปก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะฮะ
ใช่ เออนะครับ เข้ามาพูดคุยกันหน่อย
และถ้าอยากให้มีคลิปแนะนำไกด์ดีๆเกี่ยวกับเกม
อืม
Night Crows อีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยเพราะไงพวกเราจัดให้อย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเพื่อเผื่ออาจจะมีมาตามหาสัตว์แดงบ้าง
เอ้
เออ
ยอาจจะเจอกันในไลฟ์บ้างอ่าครับผม
สัตว์ทองบ้างเออเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอเคแต่ก่อนจากกันไปในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องแท็กของเรานะฮะ
นะครับ ครับ
วันนี้พวกผมสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ